Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการ review clan เพลมูนอีกครั้งนั่นเอง แต่ก็จะเป็นเพลมูนอีกสายหนึ่งที่ไม่ใช่สายซิลเวอร์ทอนนะครับผม นั่นก็คือเพลมูนสาย Nightmare Doll Chelsea นั่นเองนะครับผม ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ เรียกได้ว่าอยากจะจัดมากเพราะว่าเป็นเกรด3ที่มีความน่ารักมุ้งมิ้งสุดๆไปเลยนะครับผม แต่ว่าความสามารถและความเก่งกาจของเธอนั้นเนี่ยไม่ได้เหมือนหน้าตาแน่นอน ถึงจะดูน่ารักอย่างนี้ แต่ความสามารถในการบุกของเธอนั้นก็แอบจะโหดและเลยทีเดียวนะครับผม ถ้ายังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีแนวทางในการเล่นแล้วก็จัด deck ยังไงบ้าง แต่ยังไงคงต้องขอย้ำเตือนกันเหมือนทุกๆทีนะครับผมนั่นก็คือนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นนะครับผมมันเนื่องจากการจัด deck เนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้าเกิดใครไม่ชอบตรงไหนแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันทีนะครับผมพี่ชินทำเป็นแค่แนวทางให้ดูเท่านั้นเอง จะได้นำไปประยุกต์ต่อยอดกัน จะได้แบบว่าสร้าง deck ที่แบบเป็นแบบฉบับของตัวเอง หรือว่าเอ๊ะฉันอยากจะใช้เกรด3ตัวนี้เป็นตัวเอกของ deck จังเลย แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไงดีก็มาดูคลิปพี่ชินก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวพอจับทางได้ละก็ค่อยนำไปประยุกต์ต่อยอดให้เป็นสไตล์ของตัวเองนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวก็เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยเริ่มที่ตัวเริ่มเนาะตัวเริ่มนะครับผมจะใช้เป็นตัวที่มีความสามารถในการ search หาเกรด 3 ได้นั่นก็คือ Innocent Magician นั่นเอง ก็เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับผมว่าสายนี้เนี่ยโอ้โหมีทั้ง Break Ride มีทั้ง Persona Blast นะครับผมที่ต้องทิ้งตัวเองทำให้เฮ้ยยังไงก็ต้องหาเกรด 3 ขึ้นมือเยอะไว้ก่อนจะได้กด skill ได้ ก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเป็นตัวเริ่มนั่นเองนะครับผม trigger บ้างดีกว่า trigger นั้นเราจะเน้นทุกตัวที่มีความสามารถได้แก่Stand Trigger นะครับผมตัวนี้มันมีความสามารถในของการช่วยหงาย damage เพราะว่าตัวเชลซีเนี่ยมัน counter blast ทั้งสองเนี่ยอยากใช้เยอะๆก็ต้องมีช่วยหงาย damage นั่นเอง แถมมีตัวอื่นที่มาคอยกิน counter blast ด้วยอย่างเช่นตัวเริ่มอย่างเงี้ยดังนั้นจึงใส่ Stand ตัวนี้มาเพื่อหวังเรื่องของการช่วยหงาย damage นั่นเองนะครับผม ตามมาด้วย Draw Trigger จ้ะ ตัวนี้ก็จะมาใส่มาเพราะอะไร เพราะว่าเฮ้ยเราต้องการความสามารถในการ soul charge เราไม่ได้ soul charge รวดเร็ว หรือง่ายเหมือนใส่ซิลเวอร์ทอนจริงไหมดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องการ soul charge ที่มีประสิทธิภาพ หรือว่า soul charge แบบที่ว่ามันช่วยได้ทุกอย่าง ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยในการชาร์จนั่นเองนะครับผม แต่จริงๆส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากก็เก็บไว้กาดเพราะว่าพลังมันแค่ 4,000 แถมใช้เสร็จต้องส่งกลับเข้ากองด้วย ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Critical Trigger จ้ะ ตัวนี้ก็มีส่วนช่วยในการปิดเกมเหมือนกัน เพราะว่าความสามารถมันคือเสียบ soul แล้วบวก 3,000 ใช่ไหมครับผม ดังนั้นใบนี้เนี่ยแอบใช้ได้ดีอีกใบหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันช่วยในของการปิดเกมจังหวะดีๆได้นั่นเองครับผมทำให้พลังข้างได้ถึง 21,000 อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสปิดเกมได้ และสุดท้ายก็คือ Heal Trigger นะครับผม ซึ่งมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เอฟเฟกต์ก็คือใส่ได้ไม่เกิน 4 ใบแปลจริงๆคือก็มันต้องใส่ Heal Trigger นั่นเอง ตอนนี้ก็ยังเป็น trigger แบบสมดุลอยู่นะครับผม แต่ว่าทุกๆใบเนี่ยเราเน้นแบบมีความสามารถไง สังเกตคือเกรดศูนย์ทุกใบไม่นับ heal ด้วยไม่นับ heal แล้วกัน มีความสามารถทุกใบเลยนั่นเอง ถือว่าเป็น trigger ที่มีความสามารถในการประยุกต์ใช้สูงมากนะครับผม แถมเป็นแบบสมดุลอีกทำให้ฝ่ายตรงข้ามเดาเกมไม่ถูกว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง เป็น deck ที่สามารถแบบโอ้โหต่อ combo แล้วก็สนุกสนานจริงๆ นี่คือเกรดศูนย์ที่ใส่มานั่นเองจ้า แต่เวลาเล่นก็อย่าลืมนะเราใส่ stand เนาะ ควรเอาข้างหนึ่งตีไปก่อนนะครับผม คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งบ้าง เกรดหนึ่งก็จะใส่นะครับผม Dark Metal Bicon ใส่มา 4 ใบเลย เพราะว่าเนื่องจากเชลซีเนี่ยถ้าเกิดต่อด้วยตัวนี้มันสามารถต่อพลังถึง 21,000 ได้ไง จึงเอามาใส่ไว้ boost หลัง van นั่นเองครับผม แล้วก็จะมีตัวช่วยชาร์จ 2 ใบนั่นคือ Skull Juggler นั่นเอง ใส่มา 2 ใบจ้า ตามมาด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น key เกมทุกจะแบบเล่น Pale Moon กี่ทีก็ต้องใส่ นั่นก็คือ Purple Trapezist นั่นเอง ก็ใส่มา 4 ใบเช่นเดียวกัน ลูกเล่นของเธอนั้นหลากหลายมากจริงๆนะครับผม และสุดท้ายก็คือ PG นั่นเอง ก็จะใส่ Silverthorn Hypnos Lydia มา PG จะใส่ของใหม่ของเก่าก็ได้ หรือจะใส่ผสมกันก็ได้เดี๋ยววิชินใส่ของใหม่เพราะว่ามันเข้าใจตรงกันเนาะโอเคนะครับผม นี่จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดจ้า เกรด 2 ต่อกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ก็จะใส่ไนโตรจักเกอร์มาช่วยเรื่องของการชาร์จนั่นเอง ถึงจริงๆแล้ว deck นี้เนี่ยจะชาร์จไม่มากนะครับผม เพราะว่าเราเน้นตีหลายๆทีมากกว่า เน้น Purple มาสลับตีออกหลายๆที เพียงแต่ว่าก็ต้องชาร์จไว้สักนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีการไว้สลับเข้าออกนั่นเอง ก็เลยใส่มา 3 ใบนะครับผม ตามมาด้วยซิลทรอนมาริโอเนตลิเลียนะครับผม ตัวนี้คือวานิลาธรรมดานั่นแหละ ก็ใส่มา 4 ใบนั่นเอง ก็ใช้ในเรื่องของการยืนช่วงเกรด 2 หรือช่วยในเรื่องของการตีช่องเรียวก็ได้ จริงๆ ใครจะใส่เคเบิลลอสก็ได้ แต่ไม่ชินใส่ตรงนี้เพราะว่าโอเครู้กันนะครับผม ตามมาด้วยนะครับผมเกรด2ใบสุดท้ายโอ้ขอไปตื่นเต้นตื่นเต้น เกรด2ใบสุดท้ายนั่นก็คือเจ้าหญิงนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับผมใบนี้ใส่มา 4 ใบ หลักๆเลยคือเราจะส่งเธอมาช่วย counter blast หนึ่งแล้วก็เอา Purple เข้า soul นั่นเอง แล้วรอให้ตัว break ride นะครับผมหรือว่ารอให้เชลซีกด skill เรียกออก Purple ออกมา combo ต่อนั่นเองจ้ะก็ใส่มา 4 ใบนั่นเองครับผมแล้วก็คือช่วยเอา Purple เข้า soul นั่นเอง แล้วก็ช่วยเรื่องของการรีดกองด้วยนี่ก็จะเป็นเกรด 2 ที่ใส่มาทั้งหมดนะครับผม ส่วนเกรด 3 จ้าก็จะใส่นะครับผม Miracle Pop Eva ใส่ Break Ride มา 4 ใบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วย Nightmare Doll Chelsea ใส่มา 4 ใบเช่นเดียวกันเอาแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู combo กันดีกว่าว่า combo มีอะไรบ้าง ในช่วงต้นเกมยังไงก็พยายามนะครับผม call นะครับผมหรือว่า ride ก็ได้ตัวนี้บ่อยๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสนะครับผมนำ Purple เข้า soul ควรจะเตรียม Purple เข้า soul ไว้สัก 2 ใบนะครับผมไม่ใช่ใบนี้สิ ใบนี้กับ ใบนี้ ซึ่งบางทีอาจจะโดนตัว Skull Juggler ชาร์จให้ก็ได้ หรือว่าบางทีอาจจะโดนไนโตช่วยชาร์จให้ก็ได้นี่ก็ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็กรรมนะครับผม <laughs> คือถ้าเกิดโชคดีมันช่วยชาร์จได้เยอะก็โอเคไง และอย่างหนึ่งก็คือตัว Break Ride เนี่ยตัว Miracle Pop Eva มันก็ช่วยชาร์จด้วยทุกครั้งอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็พยายามทำไงก็ได้ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่านะครับผมเราจะมีตัวชาร์จ หรือคือชาร์จจนกว่าเราจะได้ Purple ครบ 2 ใบนั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นเกรด2อะไรก็ได้อยู่ใน soul ไปนะครับผมไม่ต้องคิดมาก ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าว่าเราจะเล่นยังไง จังหวะที่เราจะบุกนะครับผมเราก็จะเริ่มด้วยการ break ride ก่อนอาจจะ break ride ด้วยเอวาทับเอวาก็ได้ หรืออาจจะ break ride ด้วยเชลซีก็ได้ แล้วแต่ว่าเราขึ้นไลน์นั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าเราควรจะ break ride ให้ได้นั่นเองสมมติ break ride ทับตัวมันเองละกันตอนนี้คือเราจำไว้เลยว่าเดี๋ยวพอเราตีปุ๊บเราจะได้ดึงออกมา2ใบนั่นเองนะครับผมเราจะได้เอาเข้า soul แล้วก็ดึงออกมา ที่เหลือก็คือโปรยการ์ดในสนามตามปกตินะครับผมโปรยอะไรก็ได้โปรยไปเลยนะครับผมให้มันต่อพลังได้โหดๆก็พอแล้วนะอย่างเช่น แบบนี้ แล้วก็ข้างหนึ่งอาจจะเป็นตัวพลังจะ6,000 7,000ยังไงก็ได้ เป็น Skull Juggler ก็ได้นะครับผมอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เลยละกันหมดนี้เลยขำๆเนาะ ทีนี้มาดูวิธีการบุกกันต่อนะครับผม แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามั่นใจ turn นี้เรา break ride ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ข้างนี้ตีก่อนไปเลย แล้วก็ข้างนี้ตีต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมตามมาด้วยตัวนี้ตี เวลาถ้าเกิดเช็คได้ stand ไม่ต้องซีเรียสเนาะยังไงก็มันก็ไม่มีผลอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลากมาตีทั้งสนามอยู่แล้วสมมุติว่าตีไปเช็คปุ๊บ ยังไม่เช็คยังไม่เช็คตีไปปุ๊บใช้ skill ก่อน แล้วก็เก็บการ์ด2ใบเข้า soul นะครับผมก็อาจจะเอาใบนี้ก็ได้ แล้วก็ใบนี้ก็ได้ และที่เหลือเราก็ลาก purple ออกมา2ใบนะครับผมลาก purple ออกมาฮึบฮึบจากนั้นก็ skill purple เก็บลาก เก็บแล้วก็ตัวอื่นที่โหดๆออกมาอย่างนี้ แค่นี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนแล้วก็ที่เหลือก็ได้เช็คตามไปเช็คตามปกตินะครับผมเพียงแต่ว่าเราก็จะมีอีกคู่หนึ่งไว้ให้ตีแน่นอน คือจะตีเต็ม steam ได้ทั้งหมด5ครั้งด้วยกันทุก turn ที่ break ride นะ แล้วส่วน Purple เนี่ยก็หาสถานการณ์เก็บเข้ากองเอา หรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่คิดอะไรมากนะครับผมเราอาจจะเอาหาจังหวะลง Purple เก็บ Purple อีกก็ได้ สมมติว่าเดี๋ยวเสพตัวนี้ทิ้งไปก่อนตอนเขาบุกมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ถ้าเกิดเขา turn เราบนมือเราบังเอิญมี Purple อีก ก็ลง Purple มา แล้วก็เก็บ Purple ตัวนี้เก็บเข้าไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นอะไรก็ได้นะครับผมออกมาก่อนก็ได้อาจจะเอาตัวนี้ออกมาก็ได้ แล้วเดี๋ยวก็ แล้วเดี๋ยวก็ counter blast ยัด purple อีกใบหนึ่งเข้าไปอะไรก็แล้วแต่แล้วก็สลับที่นะครับผมแต่พูดง่ายๆก็คือ combo 1ทีอ่ะมันต้องใช้ purple ประมาณ2ใบไงแต่ถ้าเกิดเฮ้ยใน soul เราไม่มี purple เราโชคร้ายมากเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรทำอย่างนี้ก็ได้อ่ะเอาใหม่คราวนี้สมมุติว่าเมื่อกี้กรณีที่เรามี purple เนาะคราวนี้สมมุติว่าเราไม่มี purple บ้างนะครับผมมีแค่การ break ride ตามปกติ มีแค่การ break ride ตามปกตินะครับผมอันนี้ ฮึชฮึช แบบนี้แล้วกันสมมติอย่างนี้นะแบบว่า purple นี่ก็อยู่ข้างนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตอนนี้มี purple สิต้องไม่มีแบบไม่มี purple เลยสวยมากนะครับผมไม่มีอะไรเลยเอาเกรดหนึ่งอะไรก็ได้ Dark Mantle มาต่อแล้วกัน โอเคสมมติว่าใน soul เราก็ไม่มี purple นะครับผมไม่มีอะไรเลยจริงๆโอ้แย่มากทำยังไงดีนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา break ride ก่อนละกันนะครับผม break ride เลย เงียบทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็อาจจะเอาแถวหน้าตีไปก่อนไงแถวหน้าตีไปก่อนก็ได้แบบว่าตีไม่ต่อ boost นะครับผมแล้วก็เอาตัวข้างนี้ตีไปก่อนแต่ถ้าเกิดตัวนี้ไม่มีให้ตีก็ต่อ boost ไปก็ได้ไม่เป็นไร ทีนี้พอเราเอา van ตีปุ๊บเราก็กด skill เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เก็บ2ใบนี้เข้า soul เงียบ เงียบเอาออกมาแล้วก็อีกตัวนึงก็เอาตัวนี้ออกมา เพราะว่าตัวนี้มันเมื่อกี้เรา break ride ออกมาได้ไม่เป็นไรแค่นี้เราก็จะตีต่ออีกครั้งถึงครั้งนี้จะเบาแต่ครั้งนี้ก็จะแรงได้นะครับผมมันก็ทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันคือบอกว่าถึงไม่มี Purple มันก็ทำได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมี Purple มันจะโหดกว่าหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับผมคราวนี้นี่ก็เป็นกรณีที่ break ride ติดใน turn นี้แล้วก็จะมีอะไรเล่นแล้วแน่นอนไม่ว่าจะเป็น break ride ตัวมันเองหรือจะ break ride ด้วยเชลซีก็ได้ combo จะเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ break ride หรือว่าเรา break ride ไปแล้วใน turn หน้าเรามีเดเชลซีเราจะเล่นอะไรกับเธอดีนะครับผมเรามาดู skill กันดีกว่า เชลซีเนี่ยจริงๆ skill ก็คล้ายๆตัว break ride นะเพียงแต่ว่ามันไม่ต้องเก็บเข้า soul มาลาก2ใบมาทับเลยจริงไหมคว่ำ2ทิ้งตัวเองดังนั้น ถ้าเกิด turn นี้เรามั่นใจเรามีตัวนี้บนมือแน่นอนนะครับผมแล้วก็บุกได้เลยครั้งนี้ตีก่อน ครั้งนี้ตีก่อน แล้วก็ตามด้วย ตัวนี้ตีตามแล้วก็คว่ำ2แล้วก็ลากใน soul มาทับแล้วก็ตีต่ออีกข้างนึงอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราต้องมั่นใจว่าใน soul เรามีตัวดีๆที่รอจะเรียกออกมานะครับผมยกตัวอย่างเช่นทำมาเลยดีกว่า ครั้งที่1ตีไปแล้วนี่ครั้งที่2แล้วก็ตีครั้งที่3เชลซีตกได้ 8,000 นี่ก็ตีแรงนะ 21,000 ทุก turn นะอย่าคิดว่าเธอไม่โหดนะครับผมตกได้ 8,000 เธอก็ตีแรงเหมือนกันจากนั้นพอตีเสร็จปุ๊บก็กด skill จากคว่ำ2ทิ้งตัวเองจากบนมืออาจจะเพิ่งเช็คได้ก็ได้หรือมีบนมืออยู่แล้วก็ได้แล้วก็ลากทับ2ตัวมา retire นะครับผมอาจจะลากทับ retire ไปเลยอย่างนี้ไปเลยก็ได้โอเค แค่นี้เราก็จะตีซ้ำครั้งที่4และครั้งที่5แบบ full steam ได้แล้วนั่นเองครับผมก็จะตีได้5ครั้งอยู่ดีแหละดังนั้นเนี่ยบางเกมเล่นดีๆนะครับผมมันจะมีโอกาสทำ combo ประมาณนี้ได้2 turn ติดเลยนะเจอตี5ครั้ง2 turn ติดฝั่งตรงข้ามเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยถึงเหนื่อยมากเพราะว่ามันขอข้างละหมื่นนะแล้วยิ่ง vanguard เราขอแบบตี 21,000 ขอ PG แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยตี 21,000 หรือ 31,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ combo แต่ว่ามันตีโหดแน่นอนนะครับผมและยิ่งถ้าเกิดเรามี Purple ด้วยโอ้โห combo ของเชลซีกับตัว Miracle Box ไววาก็จะน่ากลัวขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมเพราะ Purple มันใช้ประโยชน์ได้หลากหลายจริงๆดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย deck นี้เล่นไม่ยากช่วงต้นเกมก็พยายามเตรียมการก่อนชาร์จไปเรื่อยๆนะครับผมลงมาหา Purple เข้า soul ไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วพอช่วงจังหวะ limit break 4ได้ก็จะ break ride แล้วก็บุกไปเลย หรือจะเอาเชลซีกด limit break 4บุกเลยก็ได้เหมือนกัน เป็น combo ที่เรียกได้ว่าทำไม่ยาก เตรียมการแป๊บหนึ่งนะครับผม แต่ว่าโหดแน่นอนเพราะมันจะตีซ้ำหลายๆครั้งแบบรุนแรงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมเอา Dark Metal Bacon วางไว้หลัง van ด้วยจะดีที่สุด เพราะว่ามันจะตีแรงที่สุดนั่นเองทำให้ เชลซีตีถึง21,000ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Miracle Pop เอวาจะทำไม่ได้เพราะว่าเธอบวกแค่ 1,000เท่านั้นเอง เสียดายถ้าเกิด Miracle Pop เอวาเนี่ยบวก 2,000 จะโหดกว่านี้มากนะครับผมก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสละกัน ถือซะว่าก็เราแลกกับกันเราได้ soul charge ไง ทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางการจัด deck รวมถึง combo ของดา deck แคนแพมูนสายไนท์แมดอเชลซีบวกกับเบรกได้นั่นเองนะครับผม ความเก่งกาจเนี่ยโอเค อาจจะมีข้อเสียคือเธอยืนแค่10,000เดียวนะ แต่ว่าความสนุกสนานนั้นมาเต็มพิกัดแน่นอนนะครับผม รับรองว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่สนุก ถ้ายังไงก็ลองไปปรับจัด deck กันดูละกันสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย